ตอนที่ 1618 ชื่อตอนว่าปรานิรันดร์ กลางห้วงอวกาศ ร่างของหลิงฮั่นยืนตระหง่านท้าทายสวรรค์ โดยที่แขนข้างหนึ่งของเขากอดรัดมังกรทองแดงเอาไว้ ราวกับว่าตัวเขาเป็นเทพสงครามสังหารมังกร ภาพของหลิงฮั่นที่ทุกคนเห็นณตอนนี้ทรงพลังจนพวกเขาลืมหายใจ เหล่าสตรีของตระกูลหลงแววตาส่องประกายด้วยความหลงใหล หลิงฮั่นมองไปยังฉงปาตู้และกล่าว ยังมีกระบวนท่าอื่นอีกไหม เสียงของเขาเรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยจิตสังหาร ไม่ว่าอย่างไร เขาจะต้องเข้าประทะกับดินแดนต้องห้ามเปิดเมคาอยู่แล้ว เขาจึงทำการลงมือสังหารฉงปาตู้ผู้นี้ เพื่อเป็นการจุดชนวนความบาดหมาง เพราะตั้งแต่แรกเริ่ม เขาก็ไม่ชอบขี้หน้าหมอนี่อยู่แล้ว ฉงปาตู้เริ่มหวั่นไหว มังกรห้วงเวลา คือไพ่ลับที่ทรงพลังมากที่สุดของเขา แต่เขากลับไม่สามารถทำให้หลิงฮั่นได้รับบาดเจ็บได้เลยแม้แต่น้อย หรือเขาจะพ่ายแพ้แล้วจริงๆ เขารีบส่ายหัวทันที ที่ความคิดนี้ผุดขึ้นมาในหัว ไม่มีทาง เขาไม่อาจจะยอมให้เป็นเช่นนั้น เขาคือตัวตนระดับเซียนอันเกรียงไกรของดินแดนต้องห้าม ไม่มีทางที่เขาจะพ่ายแพ้กับจอมยุทธระดับสายน้ำนิรันดร์ ดาบนิรันดร์เก้าชีพจร ฉงปาโต้เค้นเสียงกล่าวเบาๆ ทันใดนั้นเส้นชีพจรทั้งเก้าในร่างของเขาก็ปลดปล่อยแสงนิรันดร์อันเรือนราง เขานำอุปกรณ์เซียนออกมา และกระตุ้นพลังของมันทันที รูปแบบอาคมศักดิ์สิทธิ์ส่องประกายเจิดจ้า พร้อมกับอำนาจเซียนที่ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างไร้ขีดจำกัด ความน่าสะพรึงกลัวยังไม่จบเพียงเท่านี้ แสงนิรันดร์ในร่างของเขาค่อยๆควบแน่นมารวมตัวกันที่ปลายดาบของอุปกรณ์เซียน อย่าได้พูดถึงหลิงฮั่นที่ตอนนี้ยังเป็นเพียงจอมยุทธระดับสายน้ำนิรันดร์ที่อ่อนแอ ต่อให้เป็นเซียนระดับต้นหรือเซียนระดับกลาง ก็ไม่กล้าที่จะรับมือกับอำนาจของอุปกรณ์ดาบเซียนของฉงปาตู้ในตอนนี้ หากถูกปรานิรันดร์บนใบดาบทะลวงเข้าใส่ร่าง เกรงว่าดวงวิญญาณของเป้าหมายคงจะแหลกสลายภายในพริบตา ปรานิรันดร์ของฉงปาตู้มีต้นกำเนิดมาจากทักษะบ่มเพาะราชานิรันดร์ น่าเสียดายที่ทักษะราชานิรันดร์ที่ราชาแค่หยุนได้รับมานั้น ไม่ใช่ทักษะที่สมบูรณ์ ในตอนที่ราชาแค่หยุนคิดจะบุกเข้าไปยังห้องสมบัติเพื่อแย่งชิงทักษะก็ถูกราชันวารีสวรรค์ขัดขวางเสียก่อน แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงเศษเสี้ยวทักษะก็ยังล้ำค่าไปอย่างมาก แค่เพียงบ่มเพาะเพียงเศษเสี้ยวของทักษะก็ยังสามารถควบแน่นปราณนิรันดร์ขึ้นมาได้ ทั้งๆที่มีพลังบ่มเพาะเพียงระดับสร้างสรรพสิ่ง ซึ่งช่วยเพิ่มพลังต่อสู้ให้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ด้วยพลังขนาดนี้ เขาจะยังกำจัดจอมยุทธระดับสายน้ำนิรันดร์ตัวจ้อยไม่ได้อีกหรือไง ฉงปาตู้คิด หลิงฮั่นมองไปยังฉงปาตู้ และมีท่าทางชะงักเล็กน้อย เขาสัมผัสได้ว่าดาบที่เป็นอุปกรณ์เซียนของอีกฝ่าย มีออร่าคล้ายคลึงกับดาบอสูรนิรันดร์ นี่จะต้องเป็นพลังระดับนิรันดร์ เพียงแต่เมื่อเทียบกับดาบอสูรนิรันดร์แล้ว ปราณนิรันดร์บนอุปกรณ์เซียนของฉงปาตู้ ก็ยังถือว่าเบาบางเกินไป จนแทบจะเหมือนจะไม่มีอยู่ หลิงฮั่นก็ไม่กล้าประมาท ไม่ว่าปราณนิรันดร์ของอีกฝ่ายจะเบาบางมากแค่ไหน แต่ขึ้นชื่อว่าอำนาจนิรันดร์ก็เพียงพอแล้วที่จะคุกคามทุกชีวิตของโลกบรรพกาล ตายฉงปาตู้กวัดแกว่งดาบพุ่งเข้ามา คลื่นคลื่นคลื่นในขณะที่อุปกรณ์เซียนของชงปาตู้ถูกกวัดแกว่งดวงดาวมากมายและห้วงอวกาศก็สั่นสะเทือนโดยเฉพาะอำนาจของปลายดาบที่ถูกควบแน่นไว้ด้วยเศษเสี้ยวปรานิรันดร์มันปลดปล่อยคลื่นพลังอันรุนแรงจนส่งผลให้ชั้นมิติของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ฉีกขาดและมีหลุมดำปรากฏออกมาหลิงฮั่นสะบัดมือนำดาบอสูรนิรันดร์ออกมาหากประทะกันด้วยอุปกรณ์ฝ่ายไหนกันแน่ที่จะต้องหวาดกลัว ตูมตูมตูมดาบอสูรนิรันดร์และอุปกรณ์ดาบเซียนเข้าประทะกันอย่างต่อเนื่องดาบทั้งสองเล่มเป็นอุปกรณ์ระดับ17เหมือนกันทั้งคู่เพียงแต่ว่าดาบอสูรนิรันดร์มีแก่นแท้คืออุปกรณ์นิรันดร์ต่อให้ตอนนี้พลังของมันยังไม่ตื่นอย่างแท้จริงแต่เมื่อเทียบกับปรานิรันดร์เพียงเศษเสี้ยวแล้วอำนาจของดาบอสูรนิรันดร์ทรงพลังกว่าไม่รู้กี่เท่า ยิ่งดาบทั้งสองกระหน่ำสะบั้นเข้าใส่กันปรานิรันดร์บนอุปกรณ์ดาบเซียนก็เริ่มสั่นไหวราวกับจะสลายหายไป อะไรกันชงปาตู้วิตกกังวลอย่างแท้จริง ดาบนิรันดร์ก้าวชีพจรคือทักษะที่ทรงพลังที่สุดของเขาในอดีตกาลแม้แต่ราชานิรันดร์ก็ยังถูกสังหารด้วยทักษะนี้เป็นไปได้อย่างไรที่มันจะถูกจอมยุทธระดับสายน้ำนิรันดร์ทำให้เกือบจะสลายหายไป ข้าขอสังหารเจ้าก่อนแล้วข้าจะส่งราชาข้าหยุนตามไปทีหลังหลิงฮั่นกวัดแกว่งดาบอสูรนิรันดร์ในมือขวาพร้อมกับปลดปล่อยเพลิงก้าวสวรรค์ในมือซ้าย เจ้าเป็นใครกันแน่ชงปาตู้เอ่ยถามด้วยเสียงเบาจากคำพูดของหลิงฮั่นดูเหมือนเขาจะมีความบาดหมางส่วนตัวกับดินแดนต้องห้ามเปิดเมคา เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ถึงเวลาที่เจ้าจะร่วงหล่นสู่ขุมนรกแล้วหลิงฮั่นระเบิดพลังอำนาจทั้งหมดรูปแบบอาคมสังหาร พลังต่อสู้ของเขาพุ่งทะยานก้าวกระโดดเมื่อเสริมด้วยอำนาจของดาบอสูรนิรันดร์และเพลิงก้าวสวรรค์เขาแทบจะไร้เทียมทานในช่วงพลังของเซียนระดับต้นบัดซบชงปาตู้กวัดแกว่งดาบตอบโต้ทุกครั้งที่การโจมตีของเขาประทะกับการโจมตีของหลิงฮั่นร่างของเขาจะถูกบังคับให้ล่าถอย19กล่าวก็คือเขาถูกหลิงฮั่นกำราบโดยสมบูรณ์หลิงฮั่นสร้างกรงเพลิงกักขังชงปาตู้ด้วยเพลิงก้าวสวรรค์และเข้าประทะกับอีกฝ่ายด้วยพลังทั้งหมดชงปาตู้กากโลหิตหลายครั้งเขารู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมากที่ตนเองไม่สามารถที่จะเป็นคู่ต่อสู้กับหลิงฮั่นได้เขาแทบจะกลายเป็นบ้าเซียนระดับต้นพ่ายแพ้ต่อจอมยุทธระดับสายน้ำนิรันดร์จากการประทะซึ่งซึ่งหน้าได้อย่างไรต่อให้อีกฝ่ายจะเป็นระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสมบูรณ์เรื่องนี้ดูไร้เหตุผลสิ้นดีข้าจะส่งเจ้าลงนรกภายใน3ดาบหลิงฮั่นกล่าวอย่างเย็นชาเพ้อฝันชงปาตู้ทำการเผาผลาญพลังชีวิตและดิ้นรนอย่างถึงที่สุดเพียงแต่ว่าต่อหน้าหลิงฮั่นมีหรือที่ความพยายามของเขาจะสำเร็จผลภายใต้กรงเพลิงเก้าสวรรค์แม้แต่การตลบหนีชงปาตู้ก็ไม่อาจจะทำได้ ช่วยแสดงความเมตตาด้วย เสียงอันสุภาพและหนักหน่วงดังกึกก้องไปทั่วทั้งอวกาศ อำนาจมังกรที่ทรงพลังเสียงพูดโหมกระหน่ำรุนแรงราวกับคลื่นยักษ์ คารวะท่านประมุข สมาชิกตระกูลหลงทุกคนคุกเข่าข้างเดียว เจ้าของเสียงที่กล่าวแทรกกระทันหันเมื่อครู่ คือประมุขของตระกูลหลง เป็นเซียนระดับกลาง จิตใจของฉงปาตู้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นมา ด้วยการแทรกแซงของประมุขตระกูลหลง มีหรือที่หลิงฮั่นจะกล้าสังหารเขา หลิงฮั่นไม่แยแส ในเมื่อเขาตัดสินใจว่าจะสังหารแล้ว ไม่ว่าใครก็เกลี้ยกล่อมเขาไม่ได้ ตาย ร่างของชงปาโต้ที่เพิ่งจะโล่งออกไปเมื่อครู่ ก็กลายเป็นสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวทันที เซียนระดับกลางเปิดปากขอร้องด้วยตัวเองแล้ว ทำไมเจ้าถึงไม่หยุดมืออีก ชงปาตู้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำการตอบโต้ต่อไป ภายใต้คลื่นกระแทกอันทรงพลังจากการโจมตีของหลิงฮั่นทำให้เขากรากโลหิตออกมาอีกครั้ง ข้าบอกให้หยุด เสียงคำรามดังกึกก้องออกมาอีกครั้ง คราวนี้อำนาจของมังกรก่อตัวกลายเป็นร่างมังกรที่แท้จริงสีชาติและพุ่งเข้าใส่หลิงฮั่น หลิงฮั่นยังคงไม่แยแสและสะบั้นดาบเข้าใส่ชงปาโต้อย่างโหดเหี้ยม ไม่ว่าอย่างไร เขาก็จะสังหารชายตรงหน้าให้ได้ ตูม ร่างมังกรที่แท้จริงสีชาติกระแทกเข้ากับกรงเพลิง ภายใต้แรงกระแทกอันรุนแรง กรงเพลิงถูกทำให้สลายตัวอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยอำนาจอันทรงพลังของเพลิงเก้าสวรรค์ ร่างมังกรที่แท้จริงสีชาติก็ถูกเผาเป็นเถ้าธุลีเช่นกัน ชงปาตู้ฉวยโอกาสนี้เผ่นหนี ดาบที่สามเสียงคำรามอันเย็นชาของหลิงฮั่นสะท้อนดังออกมาจากด้านหลังของชงปาตู ตอนที่ 1619 ชื่อตอนว่าปล่อยให้หนีพรึบคลื่นดาบที่ทะยานออกไปส่งผลให้ห้วงอวกาศเต็มไปด้วยแสงสว่างเจิดจ้าชวะคลื่นดาบผ่าร่างของชงปาตู้ออกเป็นสองส่วน พร้อมกับโลหิตที่สาดกระจายไปทั่วบริเวณ ไม่ชงปาตู้โอดครวญเสียงสั่น ใครบ้างจะไม่หวาดกลัวความตาย สุดยอดอัจฉริยะเช่นเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าวันหนึ่ง ความตายจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง มือซ้ายและขวาของเขาพยุงร่างส่วนล่างเอาไว้ และพยายามต่อทั้งสองส่วนติดเข้าหากัน เพียงแต่เมื่อดาบอสูรนิรันดร์โจมตีผ่าร่างโดยตรงแล้ว ก็อย่าได้หวังว่าจะรอด ตูม ร่างของชงปาตู้ระเบิดกระจุยกลายเป็นฝนโลหิต วิญญาณของเขาถูกอำนาจของดาบอสูรนิรันดร์บดขยี้สิ้นซาก เสียงคำรามของใครบางคนดังสนั่นราวกับฟ้าผ่า พริบตานั้นร่างหนึ่งก็ปรากฏตัวกลางอวกาศ เขาคือชายร่างสูงผมขาวโพลนที่แก่ชราเป็นอย่างมาก ออร่าที่เขาปลดปล่อยออกมาทรงพลังและรุนแรง จนทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกหวาดกลัวไม่กล้ามองไปที่เขา เขาคือประมุขของตระกูลหลง เซียนระดับกลาง เจ้าหนู ช่างหล่นหาที่ตาย ประมุขตระกูลหลงปล่อยหมัดทันที หลิงฮั่นมีท่าทางประหลาดใจ ถึงแม้ว่าหมัดของอีกฝ่ายจะดูทรงพลังมาก แต่อำนาจที่พุ่งเข้ามาใส่เขานั้นกลับถูกจำกัดเอาไว้ในระดับหนึ่ง หากถูกโจมด้วยหมัดนี้ ร่างของเขาก็อาจจะถูกซัดลอยกระเด็น แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นบาดเจ็บหนัก อีกฝ่ายกำลังแสร้งทำเป็นลงมือ เรื่องนี้น่าสนใจ ดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่ตัวหลงอวีซานที่ไม่ต้องการแต่งงาน ความจริงแม้แต่ประมุขตระกูลหลงเองก็ไม่ปรารถนาเช่นนั้นเหมือนกัน เพียงแต่ว่าดินแดนต้องห้ามเปิดเมคาเป็นขุมอำนาจที่ทรงพลังเกินกว่าที่พวกเขาจะปฏิเสธได้ แต่ตอนนี้หลิงฮั่นได้สังหารฉงปาโต้ไปแล้ว เมื่อไม่มีเจ้าบ่าว งานแต่งงานจะถูกจัดขึ้นได้อย่างไร เพียงแต่จะให้ประมุขตระกูลหลงตบไหล่หลิงฮั่นและบอกว่าทำได้ดีมาก พร้อมกับปล่อยเข้าไปได้อย่างไร ด้วยเหตุนั้นเขาจึงจำเป็นต้องแสดงละครต่อหน้าคนอื่น อันดับแรกเขาจะซัดหลิงฮั่นให้ลอยกระเด็นไปก่อน แล้วค่อยไล่ตามไป หลิงฮั่นสามารถสังหารฉงปาตู้ได้แสดงว่าเขามีพลังต่อสู้ที่เทียบเท่ากับเซียนระดับต้น ซึ่งการที่เซียนระดับกลางจะไล่ตามเซียนระดับต้นไม่ทัน ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก บางครั้งแม้แต่ราชาเซียนก็ไม่อาจไล่ตามเซียนระดับต้นได้ทันเช่นกัน เมื่อถูกหมัดของประมุขตระกูลหลงโจมตี หลิงฮั่นก็แซงทำเป็นกากโลหิตออกมา ร่างของเขาลอยกระเด็นไปไกลหลายพันไมล์ภายในพริบตาจนเห็นเป็นเพียงจุดเล็กๆ อย่าคิดว่าจะหนีพ้น ประมุขของตระกูลหลงเค้นเสียง พร้อมกับปลดปล่อยคลื่นแสงแห่งเต๋าสีทองไล่ตาม เขาแอบชื่นชมหลิงฮั่นในใจ อีกฝ่ายเป็นเด็กหนุ่มที่ฉลาดไม่น้อย ที่สามารถมองเห็นแผนการของเขาออกได้ทันที และให้ความร่วมมือ หากหลิงฮั่นไม่ร่วมมือ คนอื่นอาจจะสงสัยได้ว่าหมัดของเขาทำให้หลิงฮั่นบาดเจ็บได้จริงหรือเปล่า ประมุขตระกูลหลงไล่ตามไปแต่ก็พบว่าตนเองนั้นหาหลิงฮั่นไม่พบ อะไรกัน คราวนี้เขาตกตะลึงอย่างแท้จริง หลิงฮั่นเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่แม้แต่ตัวเขาก็ไม่สามารถไล่ตามได้ทัน ประมุขตระกูลหลงหยุดยืนกลางห้วงอวกาศ และเปิดใช้สัมผัสสวรรค์ตรวจสอบ เขาตั้งใจจะใช้ความทรงจำส่วนนี้เป็นหลักฐานในการต่อรองกับดินแดนต้องห้ามเปิดเมคาในอนาคต ยอดเยี่ยม หากหลิงฮั่นมีวิธีหลบหนีได้เร็วขนาดนี้ ก็ช่วยเขาได้มาก หลังจากตรวจสอบเสร็จสิ้น เขาก็เคลื่อนที่กลับดาวหลัวไห่ การตายของเซียนที่มีผู้หนุนหลังคือราชาเซียนนั้น เป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องจัดการให้รอบคอบ หลิงฮั่นออกมาจากหอคอยทมิฬและใช้อุปกรณ์บินแหวกเมคาเคลื่อนที่จากไปอย่างสบายใจ จุดหมายในครั้งนี้ของเขาไม่ใช่ดาวมู่ทู แต่เป็นดาวเหอหนิง เมื่อเตรียมวัสดุทั้งสี่ครบแล้ว แน่นอนว่าเขาต้องกลับไปหาจักรพรรดิเพลิงอัศนี การเดินทางครั้งนี้ใช้เวลานานถึง2 ปี เพียงแต่หลิงฮั่นก็ไม่ได้ทิ้งเวลาไปโดยเสียเปล่า เขากินเม็ดยาและบ่มเพาะพลังใต้ต้นวัฏสงสารอย่างต่อเนื่อง เมื่อมาถึงดาวเหอหนิง จักรพรรดินีก็ตื่นจากการบ่มเพาะพลังอันยาวนาน นางทำสำเร็จ ดวงดาว10 ล้านดวง ขีดจำกัดที่แท้จริงของระดับแสงน้ำนิรันดร์ หลิงฮั่นรู้สึกดีใจแทนจักรพรรดินี ในโลกบรรพกาลไม่เคยมีใคร บรรลุขีดจำกัดของดวงดาว10 ล้านดวงของระดับสายน้ำนิรันดร์ขั้นสมบูรณ์มาก่อน ซึ่งหมายความว่าอนาคตของจักรพรรดินียอมส่องสว่างยิ่งกว่าใคร คงอีกไม่นานที่ข้าจะทะลวงผ่านเป็นเซียน จักรพรรดินีกระซิบข้างหูหลิงฮัน หลิงฮันสูดลมหายใจเข้าลึกและกอดเอวจักรพรรดินีแน่น เจ้ากำลังยั่วยุข้าอย่างนั้นเหรอ ไม่ผิด จักรพรรดินีพยักหน้าและยิ้มอย่างมีเสน่ห์ ทั้งสองออกจากหอคอยทมิฬและปล่อยให้สตรีศักดิ์สิทธิ์ฝึกฝนต่อไป วาสนาจากนกอมตะสวรรค์3ตัวช่างน่าอัศจรรย์ พลังบ่มเพาะในตอนนี้ของนางอยู่ห่างจากระดับเซียนอีกแค่ก้าวเดียว พวกเขามาถึงจักรวรรดิต้าหลิงในอีก1วันต่อมา องค์จักรพรรดิ องค์จักรพรรดิ คนของจักรวรรดิกล่าวต้อนรับเขาทีละคน พี่ชายทั้งสองของเขาอย่างเฟิงปัวยุ่นและมู่หลงชิงก็ปรากฏตัวเช่นกัน อสูรศิลาวิ่งวนไปมารอบกายของเขา ราวกับกำลังเลียนแบบสุนัข หลิงฮั่นหัวเราะและกอดไหล่พี่ชายทั้งสองของเขากลับเข้าปราสาท เขาใช้เวลาเล็กน้อยสำหรับพูดคุยและลึกความหลังกับพี่ชายทั้งสอง และยกระดับให้อสูรศิลาก่อนจะมุ่งหน้าไปยังภูเขา ที่จักรพรรดิเพลิงอัศนีซ่อนตัวอยู่ เขาไม่รู้ว่าที่จักรพรรดิเพลิงอัศนีอยู่ที่นั่นเป็นเพราะว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือถูกกักขังเอาไว้กันแน่ ในทวีปหวงเทียนมีความลับมากมายถูกซ่อนเอาไว้ ตัวอย่างเช่นหอคอยทมิฬ หลิงฮั่นและจักรพรรดินีมายังส่วนลึกที่สุดของภูเขา ถ้ำมันมืดมิดไร้ที่สิ้นสุดปรากฏต่อหน้าพวกเขา แม้จะเป็นระดับพลังของทั้งสองคนในตอนนี้ ก็ยังไม่สามารถมองทะลุผ่านความมืดมิดของถ้ำไปได้ เขาจะผูกเชือกเอาไว้กับเอว หากข้ายังไม่ออกมาหลังจากผ่านไป1วัน ให้เจ้า ดึงเชือกลากร่างของข้ากลับออกมา หลิงฮั่นกล่าวกับจักรพรรดินี จักรพรรดินีพยักหน้า ครั้งนี้เขาเตรียมเอาไว้พร้อมแล้ว เชือกที่ผูกเอาไว้ที่เอวถูกสานขึ้นจากใยของแมงมุมเมคาคราม ที่เหนียวทนทานยากที่จะทำให้ขาด หลิงฮั่นก้าวเท้าเดินเข้าสู่ความมืดมิด ตอนที่ 1620 ชื่อตอนว่า พบจักรพรรดิเพลิงอัศนีอีกครั้ง เมื่อหลิงฮั่นเดินเข้ามาสู่ถ้ำก็ถูกความมืดมิดโอบล้อม การมองเห็น ได้ยิน หรือความรู้สึกจากการสัมผัสได้ลดลงฮวบ จนในที่สุดก็สูญเสียประสาทสัมผัสทั้ง5ไปเหมือนกับครั้งก่อน เขาสัมผัสไม่ได้แม้กระทั่งว่าเขามีตัวตนอยู่หรือเปล่า ขนาดพลังบ่มเพาะระดับสายน้ำนิรันดร์ก็ไม่สามารถหลบหนีออกจากความมืดมิดของถ้ำได้ เขากระตุ้นใช้งานรูปแบบอาคมสังหารในร่าง และลงมือโจมตี ซึ่งความจริงเขาก็ไม่ได้รู้สึกแม้แต่น้อยเลยว่าตัวเองนั้นกระตุ้นรูปแบบอาคมสังหาร และโจมตีออกไปจริงๆหรือเปล่า ดูเหมือนว่าต่อให้เป็นพลังระดับเซียน ก็ไม่สามารถสลายความมืดมิดที่นี่ได้ หลิงฮั่นมั่นใจทันที ความมืดมิดของถ้ำแห่งนี้ ไม่อาจจะเป็นสิ่งอื่นใดนอกจากทักษะระดับนิรันดร์ เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะนำดาบอสูรนิรันดร์ออกมา ทันใดนั้น หลิงฮั่นก็เริ่มมองเห็นแสงสว่างอันเรือนราง ดูเหมือนว่าพลังระดับนิรันดร์สามารถต่อต้านความมืดมิดได้จริงๆ แต่อำนาจของดาบอสูรนิรันดร์ในตอนนี้ก็ยังไม่เพียงพอ หลิงฮั่นเก็บดาบ พรึบ ฝ่ามือของเขาปลดปล่อยเพลิงก้าวสวรรค์ ทันใดนั้นเองท่ามกลางความมืดมิด ก็ราวกับมีเทียนแท่งหนึ่งถูกจุดขึ้นมา แม้เพลิงก้าวสวรรค์จะส่องสว่างได้เพียงในรัศมีหนึ่งแต่มันก็ได้ผล หลิงฮั่นตื่นเต้น สัมผัสทั้งห้าของเขาฟื้นคืนกลับมาอีกครั้ง เขารู้สึกเหมือนตนเองฟื้นคืนชีพอีกครั้ง เขาเดินอย่างเชื่องช้าไปตามกำแพงถ้ำ ในความเป็นจริงถ้ำแห่งนี้ก็ไม่ได้ลึกสักเท่าไหร่ แต่ด้วยการก้าวเท้าที่เชื่องช้าทำให้เขาใช้เวลาถึงครึ่งวัน กว่าจะมาถึงส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำ กลางห้องหินที่อยู่ในส่วนลึกที่สุดของถ้ำ มีรูปปั้นหินตั้งตระหง่านอยู่เหมือนกับที่เขาเคยเห็นคราวก่อน หืม เจ้าหนู เจ้าเข้ามาที่นี่ได้อย่างไร เสียงของจักรพรรดิเพลิงอัศนีดังขึ้นด้วยน้ำเสียงตกตะลึง ครั้งก่อนที่หลิงฮั่นมาถึงห้องหินได้ เป็นเพราะว่ามีหูนิ้วนำทาง หากไม่มีนางหลิงฮั่นก็ไม่ได้ต่างอะไรกับแมลงวันไร้หัว ที่คลำหาทางเองไม่เจอทว่าคราวนี้หลิงฮั่นกลับเดินมาถึงที่นี่ได้ด้วยตนเอง เรื่องนี้สร้างความประหลาดใจให้กับเขาเป็นอย่างมาก หลิงฮั่นยิ้มและกล่าว ถ้าผู้อาวุโสไม่ต้อนรับข้า ข้าก็ขอตัว ช้าก่อน จักรพรรดิเพลิงอัศนีรีบห้ามรั้งเอาไว้ เจ้ารวบรวมของทั้งสี่อย่างครบแล้วอย่างนั้นหรอ ไม่ผิด หลิงฮั่นพยักหน้า เจ้าเป็นเพียงแค่จอมยุทธระดับสายน้ำนิรันดร์ จักรพรรดิเพลิงอัศนีชะงัก เจ้าไม่ธรรมดา ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าจะสลักรูปแบบอาคมสังหารเอาไว้ในร่างกายมากมายขนาดนั้น แม้พลังของรูปแบบอาคมสังหารแต่ละอันจะอ่อนแอ แต่เมื่อรวมกันแล้ว มันสามารถยกระดับพลังต่อสู้ของเจ้าให้เพิ่มขึ้น จนเทียบเท่าเซียนระดับต้น สิ่งนี้แม้แต่ตัวข้าในอดีตก็ทำไม่ได้ หลิงฮั่นหัวเราะ ทีนี้คงเชื่อแล้วสินะว่าข้าทำสัญญาที่ให้ไว้สำเร็จแล้ว อยู่ไหน รีบออกมาให้ข้า เสียงของจักรพรรดิเพลิงอัศนีสั่นเครือเล็กน้อย ยื่นหมูยื่นแมว การแลกเปลี่ยนต้องทำพร้อมกัน หลิงฮั่นกล่าว เจ้าหนูบัดซบ คิดว่าข้าผู้นี้จะหลอกลวงเจ้าอย่างนั้นหรอ ทักษะที่ข้ามอบให้ ไม่ใช่ทักษะนิรันดร์ระดับสูงเด่นอะไร ทำไมข้าต้อง จักรพรรดิเพลิงอัศนีรีบหุบปาก เมื่อรู้ตัวว่าเผลอพูดในสิ่งที่ไม่ควรออกไป ฮ่อ หลิงฮั่นพยักหน้า ที่แท้ ผู้อาวุโสก็คิดจะใช้ทักษะนิรันดร์ทั่วไปหลอกข้า <laughs> ทักษะกายาแสงตะวันทองคำไร้เทียมทาน เป็นทักษะที่ข้าใช้ความพยายามอย่างมาก กว่าจะได้รับมันมาจากในโบราณสถานแห่งหนึ่ง แม้มันจะไม่ใช่ทักษะที่ทรงพลังที่สุดของข้า แต่สำหรับเจ้ามันก็เพียงพอแล้ว ทักษะนี้ทรงพลังเกินกว่าที่เจ้าจะฝึกฝนได้ด้วยซ้ำ จักรพรรดิเพลิงอัศนีกล่าวอธิบาย อันที่จริงหลิงฮั่นก็แค่พูดไปแบบนั้นเฉยๆ ทักษะนิรันดร์นั้นมีทั้งทักษะระดับสูงและต่ำ แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าทักษะนั้นๆ จะเหมาะสมกับผู้ใช้หรือไม่ ซึ่งเขาก็คิดว่าทักษะกายาแสงตะวันทองคำไร้เทียมทานนั้นเหมาะสมกับเขาเป็นอย่างมาก เช่นนั้นก็ขอให้ผู้อาวุโสสอนทักษะแก่ข้าด้วย เขานำเขามังกรที่แท้จริง ขนนกอมตะสวรรค์ และสมบัติอีกสองสามอย่างออกมา รูปปั้นหินส่องประกายเลือนลาง พร้อมกับมีบอลแสงสีขาวลอยออกมา และลอยเข้าไปหาหลิงฮั่น หลิงฮั่นยื่นนิ้วออกไปรับบอลแสง คลื่นพริบตานั้นตราประทับจำนวนนับไม่ถ้วนของทักษะกายาแสงตะวันทองคำไร้เทียมทาน ก็ผุดเข้ามาในห้วงวิญญาณของเขา เจ้าหนูจงทำตามที่ข้าบอก นำวัสดุศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ชิ้นไปวางไว้รอบด้านรูปปั้นหิน เสียงของจักรพรรดิเพลิงอัศนีเอ่ย หลิงฮั่นทำตามที่อีกฝ่ายกล่าวอย่างว่าง่าย เพียงแต่ความจริงแล้วเขาได้สื่อสารกับหอคอยในใจแล้วว่า หากจักรพรรดิเพลิงอัศนีคิดทำอะไรชั่วร้ายแล้วก็ ให้หอคอยน้อยจู่โจมกลับทันที แม้การกระทำเช่นนี้จะเสี่ยงต่อการถูกราชานิรันดร์พบเจอ แต่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้ตัวเองตกตาย เปรียประกายสายฟ้าพุ่งออกมาจากดวงตาซ้ายของรูปปั้นหิน พร้อมกับคลื่นเปลวเพลิงที่พุ่งออกมาจากดวงตาขวาทั่วร่างของรูปปั้นหินส่องสว่างเลือนลาง พร้อมกับวัสดุทั้งสี่ที่ค่อยๆลอยขึ้นทีละชิ้น และผสานรวมกัน ประกายสายฟ้าและคลื่นเปลวเพลิงพัวพันเข้าหากันทำให้เกิดเป็นคลื่นแสงสว่างเจิดจ้า จนหลิงฮั่นมองไม่เห็นว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น หลังจากเวลาผ่านไปสักพัก และแสงสว่างจางหายไป ร่างของเด็กน้อยอายุราวๆ2 ขวบที่ไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้า ก็ปรากฏด้านหน้าหลิงฮั่น หลิงฮั่นสัมผัสได้ถึงอำนาจแห่งสายฟ้าจากอีกฝ่าย หรือเด็กน้อยคนนี้จะเป็นจักรพรรดิเพลิงอัศนี เจ้าหนูมัวแต่มองหาอะไรอยู่ รีบเอาเสื้อผ้ามาใส่ให้ข้าดีแล้ว แม้ร่างจะเป็นเด็กแต่เสียงที่เปล่งออกมาราวกับเป็นผู้ใหญ่ <laughs> ผ่านมากี่ปีแล้วนะ ที่ข้าสามารถพูดคุยด้วยปากของตัวเอง หลิงฮันโยนเสื้อผ้าให้กับอีกฝ่ายและกล่าว ผู้อาวุโสได้รับบาดเจ็บหนัก ก็เลยต้องหนีมาเก็บตัวอยู่ที่นี่อย่างนั้นหรอ เจ้าเดาไม่ผิด จักรพรรดิเพลิงอัศนีถอนหายใจ ข้านั้นแต่เดิมเป็นจอมยุทธที่เป็นอัจฉริยะเป็นอย่างมาก และได้ทำการล่วงเกินผู้คนไว้มากมาย ผลสุดท้ายคือข้าถูกตัวตนที่ทรงพลังไล่ล่า จนร่างกายแหลกสลาย และเศษเสี้ยววิญญาณก็ได้ลอยออกมายังโลกบรรพกาล ตอนแรกข้าตั้งใจจะสิงสู่ร่างของใครสักคน แต่นึกไม่ถึงว่าจู่ๆห้วงมิติก็เกิดการปั่นป่วน และส่งดวงวิญญาณของข้ามายังโลกใบเล็ก ข้าได้ใช้เวลากว่าพันปีสร้างรูปปั้นขึ้นมา เพื่อชี้แนะใครบางคนให้มาช่วยข้าฟื้นคืนชีพ แต่ไม่คาดคิดว่าข้าจะควบคุมพลังของตัวเองไม่ได้ ความมืดมิดที่ตั้งใจจะใช้คงสภาพดวงวิญญาณกลับกลายเป็นกับดักปิดตายตัวเอง โชคดีที่ครั้งที่แล้วเด็กสาวผู้นั้นสามารถผ่านความมืดมิดมาได้ และครั้งนี้ก็เป็นเจ้า ในที่สุดข้าก็ได้ออกไปจากที่นี่เสียที ร่างกายนี้แม้จะเทียบไม่ได้กับร่างจากแก่นกำเนิดนิรันดร์และมันถูกสร้างขึ้นจากวัสดุเซียนทั้งสี่ ถือว่ายังพอใช้การได้ เพราะอย่างไรการที่จะกลายเป็นนิรันดร์ที่แข็งแกร่งได้นั้น ร่างกายไม่ใช่ปัจจัยหลัก แต่เป็นดวงวิญญาณต่างหาก หลิงฮั่นฟังอยู่เงียบๆ และคิดว่าจักรพรรดิเพลิงอัศนีนี้ขี้คุยเป็นอย่างมาก บางทีอาจจะเป็นเพราะอีกฝ่ายอยู่คนเดียวมานาน เมื่อพบเจอมนุษย์คนอื่นจึงเกิดความรู้สึกอยากสนทนาพูดคุย เขากล่าว แล้วผู้อาวุโสมีแผนการจะทำอะไรต่อไป แน่นอนข้าต้องบ่มเพาะพลัง ร่างนี้ถูกสร้างขึ้นจากวัสดุเซียน ทำให้มีพลังบ่มเพาะเริ่มต้นที่ระดับสร้างสรรพสิ่งขั้นต้นเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นดวงวิญญาณของข้าก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย ในระยะเวลาสั้นๆ คงไม่อาจฟื้นฟูให้กลับมาเป็นดังเดิมได้ จักรพรรดิเพลิงอัศนีถอนหายใจ เช่นนั้นข้าขอถามหน่อยว่า แต่เดิม ผู้อาวุโสมีพลังอยู่ที่ระดับใด หลิงฮั่นสงสัย ขอบเขตตำหนักอมตะ